กลับมาติดตามรับชมความมันกันต่อนะครับ ยังอยู่กับทีมงานเสี่ยต่าย นะครับ หจกมหากวักสองแปดเก้า ทีมงานรถขุดคุณภาพชั่วโมงนี้ พิกัดเดิมครับ ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ผิดถูกขออภัย บ่อดินมหาโหดไม่ว่าจะเป็น เส้นทางเข้ามาหรือว่า เส้นทางออกจากบ่อนะครับ ค่อนข้างโหดเลย เสียกรครับ เจ้าแคท สามหนึ่งสามสี่ ไปแล้วครับ ป๋ามาแล้วป๋า นี่ครับ บูมอาร์มพิเศษ นี่โคตรพิเศษเลยครับ ยาวมาก นี่ทางลงชันๆเลยนะครับ น่าจะลงไปเอาข้างล่างหรือเปล่า โอ้ถ้าลงไปเอาข้างล่างนี่มันแน่นอนครับ ดูดูแล้ว โอ้ฝั่งนี้ มาเจอกันกลางป่าครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้หลุมหลุมหลุม หวาดเสียวเหลือเกิน ถอยหลบกันครับ โอ้ดิฟ
ตูด
ฮะ
แต่ตูดเข้าไม่ได้เข้าได้แต่ตูด
เล่นได้เล่นสไลเดอร์วะเนี่ย เล่นสไลเดอร์กันทีมงาน มันมีที่หลบอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันค่อนข้างลื่นครับหลบลำบากครับ ดูครับกันชนนี่ถึงดินเลย หน้าดินสวยมาก ไปแล้วครับ โอ้ตรงปัดตรงเป๋แล้วครับเป๋ไปเป๋มาเลยครับ ปล่อยตัวออกมา ตัวแรงประจำทีมงาน ไปแล้วครับ เอาแซมวิ่งเดินตามตูดไป โอ้ เละเลยครับ โอ้ตรงนี้เละเลยเดี๋ยวเราจะทำให้มันเละกว่าเดิมดีไหม วางยาก่อน วางยาทีมงานก่อน
อะ วางยาเลยวะ
วางยาทีมงานก่อนนะครับ
เห็นบาปเป็นพูด
นี่เอาน้ำไปใส่
ทางเขาดี
<laughs> เสียตายครับผมวันนี้ผมวางยาทีมงานเสียตายนะครับ
ทางเขาดีๆเปิดน้ำใส่ทางเขา
<laughs>
ตาย
น้ำมันมีอยู่นิดนึงเอาไปใส่ให้มันพอมันๆหน่อย
อันนี้จะใส่มาอะไรเนี่ยฮะ
ฮะ
จะเอามาใส่หรอบ่
ไม่อันนี้น้ำธรรมชาตินี่เราเพิ่งเอาใส่
เหรอ เหรอ
เออ
เพิ่งเปิดใส่ มือมือมือรับตับใหม่เลยเจ้า
ตรงนี้เปิดก่อนแล้วจริงๆน้ำเยอะกว่านี้เปิดแล้วรอบนึง
บอก อ๋อเจ้า เจ้าเปิดแล้วรอบนึง
เออวางยาทีมงาน
มัน มันบ่มั่นเลยเนาะ
แม่นแล้ว <laughs> ทีมงานนี้ สบายๆชิวๆ
บอก โอ้เปิดน้ำ
ใส่น้ำได้แต่จะใส่ตะปูทีมงานว่า
บอก
<laughs>
น้ำได้พอดีก็เปิดคอยดิ
เอามันเบิดแล้วเนาะ น้ำฝน มาแล้วครับ ฮีโน่เมกาห้าร้อย โอ้ดินกระจายเลยครับ เนี่ยต้องระวังต้นไม้ด้วย วางยาได้ผลหรือเปล่าโอ้สบายสบาย
ผมมีผลเลยว่าเศรษฐี
ฮะ
ผมมีผลผมมีผลกับเขาแล้ว
เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้
ก็เอาบอกจอบมาคนด้วย
<laughs> ไปแล้วครับ โว้เฉียดนิดเดียวครับ <laughs> เฉียดต้นไม้นิดเดียว โอ้หวาดเสียวเหลือเกิน หวาดเสียว <laughs> เนี่ยดูสิแซม นี่ดูร่องรอยร่องรอยถูอ่ะ
หลายขั้นแล้วเนี่ย
เนาะ
มันจะไม่เสียฮะ
มีกระจงกระจกแตกหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ โอ้โหลื่นลื่นแล้วครับ เอาเอาโดนไหมโดนไหม โดนหน่อยโดนหน่อยโอ้ยไม่โดนครับ จับใส่เลยครับ ปิดท้ายรายการครับคันนี้ครับ
เสียงอย่างวะ
ยักษ์เดียว โอ้เฉียดฉิวครับเฉียดฉิวครับโอ้ ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปหาเห็ดก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ